โอสเตเลเตสครับผมแปลว่าท้องฟ้าสีครามหรือว่าท้องฟ้าสีน้ำเงินนะเป็นฉายาของสโมสร Celta Vigo หรือว่าที่เราเข้าใจกันพูดเรียกสั้นๆว่า Celta Vigo หรือว่าเซลตานั่นเองนะครับผมทีมจากเวทีลาลิก้าสเปนนะ Celta Vigo เนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่หรือว่าความสำเร็จอะไรที่มากมายนะไม่เคยชนะเวทีลาลิก้าเลยนะครับผมรวมไปถึงโคปาเดเรด้วยบอลถ้วยก็ไม่เคยนะครับเคยใกล้เคียงมากสุดเนี่ยก็คือเข้ารอบชิงโคปาเดเร3ครั้งแต่ว่าก็แพ้หมดเลยบอลยุโรปนี่ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรที่หวือหวานะเคยไปเล่นบอลยูฟ่าแล้วก็ไปตกรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับผมไอบอลยูโรปาลีกก็ไกลสุดรอบรองชนะเลิศปีที่แมนยูได้แชมป์นะแพ้แมนยูไปรอบรองชนะเลิศแล้วก็แมนยูก็เข้าไปเจอกับอาแจ็กซ์แล้วก็เอาชนะไปได้นะครับผมก็นั่นแหละเป็นประวัติคร่าวๆของ Celta Vigo นะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo วันนี้เรามาอยู่กับ Celta Vigo ครับผมวนมาถึงคิวของทีมจากสเปนมาแล้วกันผมจิ้มจิ้มมานะก็นึกถึง Celta Vigo พอดีคือแบบเป็นทีมที่ผมชอบมากทีมหนึ่งนะเพราะว่ามันมีนักเตะแบบ <coughs> คอเป็นอะไรก่อนลาโกอาสปาร์ต <laughs> ถ้าใครที่เป็นแฟนพรีเมียร์ลีกหรือว่าแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจำได้นะเพราะว่าครั้งหนึ่งอาสปาร์ตเคยแวะมาเล่นที่ลิเวอร์พูลประมาณ1ฤดูกาลถึงจะไม่ใช่ฤดูกาลที่มันแบบประสบความสำเร็จอะไรแต่ว่าก็เป็นอย่างน้อยก็เคยมาสร้างสีสันให้เวทีพรีเมียร์ลีกแล้วกันอาสปาร์ตนะครับวันนี้ผมเรามาลองคุมทีม Celta Vigo กันว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะไหนๆผมก็แวะพูดถึงแล้วผมก็พูดถึงเลยละกันลาโกอาสปาร์ตนะผมเป็นนักเตะที่ผมไม่คิดว่าเขาจะยืนระยะได้มาแบบไกลขนาดนี้นะคือแบบผมเห็นเขาเล่นตั้งแต่ตอนที่แบบยังดาวรุ่งอ่ะจาก Celta Vigo แหละที่ก่อนจะย้ายไปลิเวอร์พูลแป๊บหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็กลับมาเล่นที่สเปนแล้วคือที่น่าเหลือเชื่อเนี่ยคืออาสปาร์ตนี่คือเป็นตัวหลักของทีมมาตลอดนะครับผมทุกฤดูกาลถ้าไม่เจ็บตอนนี้เนี่ยอายุ 35-36 ปีคือแม่งยังเล่นอยู่แบบ peak จัดๆเลยยิ่งแก่ยิ่งเก่งอารมณ์แบบเจมี่วาร์ดี้อ่ะผมว่าอาร์สปาร์ตเนี่ยคือแบบไอคอนของสโมสรละเพราะว่ารู้สึกว่าจะยิงเยอะสุดในสโมสรเป็นทุกอย่างของสโมสรละเตรียมสร้างรูปปั้นถ้ามีงบนี่ น่าจะสร้างแล้วล่ะในเซฟนี้ครับผมก็จะพยายามใช้อาร์สปาร์ตละกันอาจจะไม่ขายแต่ก็จะพยายามใช้ให้มันถึงที่สุดไม่ปล่อยขายเนาะรอให้แขวนสตั๊ดเองนะครับฟานเบลตรานครับผมเรียกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่ายืนเป็นตัวหลักของเรานะครับผมเป็นดาวรุ่งจากราโยวายกาโน่นะเป็นเยาวชนของราโยแต่ว่ามาแจ้งเกิดแบบเต็มตัวกับทางด้าน Celta Vigo นะเรียกว่าตั้งแต่เข้ามาก็ยืนเป็นกลางตัวหลักเลยแล้วเก่งด้วยรู้สึกว่าล่าสุดมีข่าวกับบรรดาทีมใหญ่นะบาร์ซ่ากับมาดริดหรือเปล่าไม่รู้ว่าให้ความสนใจนะครับเบลตรานตอนแรกผมอ่านชื่อเนี่ยนึกว่าจะแบบจะเป็นคนบราซิลอะไรเงี้ย แต่ <laughs> แบบก็เป็นสเปนนะออสการ์มิงเกลซ่าผมใครจำได้เคยแวะไปอยู่กับบาร์ซ่าแป๊บหนึ่งด้วยนะในช่วงที่เหมือนบาร์ซ่าไม่รู้ว่ากองหลังเป็นอะไรอ่ะคือแบบ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยครับผมสุดท้ายก็มีออสการ์มิงเกลซ่าที่ดูเก่งขึ้นมาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อเนาะปล่อยมาอยู่กับ Celta Vigo ครับผมก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวหลักในแผงหลังของเรามิงเกลซ่า หนึ่งดาวรุ่งที่น่าสนใจผมจอการสตรานลาเซนครับผมศูนย์หน้าคนนี้จากนอร์เวย์นะวัย 23 ปี ผมคิดว่าเนี่ยในแผนหน้าคู่ของ Celta Vigo เนี่ยผมคิดว่ามีอาสปาร์ตเป็นตัวเก่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ปั้นขึ้นมาเป็นลาเซนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพัฒนาได้ดีนะอีกหนึ่งศูนย์หน้าครับผมทาโซดูวิกาสครับผมเป็นศูนย์หน้าจากกรีซนะคือสไตล์เนี่ยคล้ายๆกันเลยลาซันกับดูวิคาสเนี่ยเป็นศูนย์หน้าที่แบบใช้ความเร็วใช้ทักษะเฉพาะตัวซึ่งผมคิดว่าคนนี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนของลาโกอาสปาร์นะทำให้ในตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยผมอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเสริมในฤดูกาลนี้นะครับกับงบประมาณที่เรามีอยู่ประมาณ 17 ล้านยูโรเนี่ยถ้าเราขายตัวที่เราไม่ใช้พวกเดดวูดอะไรแบบนี้ครับผมก็น่าจะได้มาประมาณสักหยาบๆเลย 30 ล้านยูโรนะก็ไม่ได้มากอะไรสำหรับเวทีลาลิก้านะก็จะเสริมแบบแทนตำแหน่งที่นักเตะที่อายุมากแล้วกันนะครับผมใช้แบบเรียกว่าใช้แบบแทนตำแหน่งตามตำแหน่งไปราฟาเอลเบเนเตสนะผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าเบเนเตสมาคุม Celta Vigo เรามาเริ่มกันที่ดีลแรกครับผมเข้ามาในตำแหน่งผู้รักษาประตูเรียกว่าการสร้างทีมเนี่ยต้องเริ่มสร้างจากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้าเนาะก็เลยเริ่มจากคนนี้ละกันคามิลกราบาล่าผมจริงๆเนี่ยคนนี้เป็น Academy ของลิเวอร์พูลนะแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสขึ้นมาชุดใหญ่เลยนะครับ <laughs> ก็เรียกว่าปล่อยยืมไปเรื่อยเลยแล้วล่าสุดเนี่ยจะขายขาดไปให้กับทางด้านของไอ้ชื่ออะไรนะโคเปนเฮเกนนะครับผมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางด้านวูฟบวกทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันเรียกว่าเซ็นล่วงหน้าเลย <laughs> เซ็นไปก่อน1ปีเลยครับผมก็หลังจากจบฤดูกาลก็จะย้ายไปอยู่กับวูฟบวกนะแล้วก็เรียกว่าปาดมาก่อนเลยละกันกราบาล่าครับผม8ล้านยูโรเข้ามานะด้วยวัย 24 ปีเป็นตำแหน่งที่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าตัวจริงของเราเนี่ยเป็นวิเซนเต้กุยต้านะซึ่งอายุ 36 แล้วอะไม่ไหวแล้วจริงได้ลูกประสบการณ์ก็จริงแต่ว่า <laughs> เรื่องเซนส์บอลอะไรมันน่าจะเก่าเกินไปละนักเตะคนที่2ที่เข้าสู่ทีมผมขยับมานิดนึงจากตำแหน่งผู้รักษาประตูมาเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับผมนิโคลัสวาเลนตินีนะเป็นดาวรุ่งจากโบคาจูเนียร์เรียกว่าเป็นเด็กลูกหม้อเลยนะครับเรียกว่าเติบโตมาจากชุดเยาวชนเลยแล้วรู้สึกว่าเพิ่งจะมาได้ดันขึ้นมาชุดใหญ่เนี่ยในฤดูกาลนี้ครับผมนิโคลัสวาเลนตินีนะก็จะมาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่เป็นตัวหลักของเราในอนาคตนะคนนี้อายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้นเองนะ3.6 ล้านยูโรนักเตะคนที่3ผมและคาดว่าจะเป็นคนสุดท้ายของตลาดนี้นะเรียกได้ว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นโชคดีของเราหรือเปล่าแล้วก็ด้วยงบประมาณด้วยนะเพราะว่าเราได้คนนี้แบบฟรีๆผมซีซ่าเวต้าผมจริงๆเนี่ย ในของจริงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นฟรีเอเย่นนะเป็นแบบเล่นอยู่ในลีกเม็กซิโกครับผมแต่ว่าลีกเม็กซิโกก็เรียกว่าไม่ได้มีลิขสิทธิ์ของ EAFC ครับผมก็เลยกลายเป็นฟรีเอเย่นนะครับเราก็เลยได้เซ็นแบบฟรีๆเลยซีซ่าเวต้าก็เป็นปีกตัวจี๊ดนะดาวรุ่ง 22 ปีเองได้มาแบบฟรีๆเลยหลังจากช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วผมฤดูกาลนี้นะเราเล่นในแผน 4-4-2 เรียกว่าคลาสสิกเลยแผน Celta Vigo นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นคามิลกาบาร่าที่เราซื้อมาเลยนะครับผมเรียกว่าต้องจำเป็นต้องใช้แหละคนนี้คู่เซนเตอร์ผมเป็นวาเลนตินี่จับคู่กับทางโจเซฟไอดูนะตัวนี้ตัวเก่าแบบแข็งแกร่งเลยไอดูแบ็กซ้ายเป็นมานูซานเชสนะคนนี้ก็เก่งนะทางขวาเป็นมิงเกลซ่าครับผมกลางรับเราเป็นฟรานเบลทานยืนคู่กับทางด้านดอเทอร์นะครับ ด็อกเตอร์หรือเปล่า ปีกซ้ายเป็นเวต้าที่เราซื้อมาแล้วก็ทางขวาเป็นเปเรสครับผมส่วนคู่กองหน้าก็เป็นจาคอบราซันกับลาโกอาสปาส่วนปอกแขนเป็นกัปตันทีมนะครับผมคิดว่าสักฤดูกาลหนึ่งเนี่ยต้องเริ่มดันศูนย์หน้าคนใหม่ขึ้นมาแทนอาสปาแล้วเพราะว่าอาสปานั้นเริ่มจะอยู่ในช่วงกราฟขาลงแล้วล่ะครับผมแต่ก็นั่นแหละฤดูกาลนี้ผมว่ายังไหวอยู่ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลแรกที่ดีครับผมสำหรับ Celta Vigo ของเรานะเพราะว่าฤดูกาลนี้เราจบที่ 6 เฉยเลยนะครับผมอยู่ดีก็ตีตั๋วไปเล่นบอลยุโรปเฉยเลยฤดูกาลแรก 63 แต้มนะห่างจากทั้งที่ 5 แล้วก็ที่ 7 ด้วยมาดริดเป็นแชมป์นะ 82 แต้ม ดาวซันโวของทีมผมจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากราโกอาสปาร์ผมกัปตันทีมคนนี้นะถึงอายุจะปาไป 36 แล้วค่าพลังลดมาเหลือ 81 แล้วแต่ว่าฤดูกาลนี้แม่งยิงเยอะสุดเลย 21 ประตู ตามมาด้วยศูนย์หน้าดาวรุ่งของเราผมโจเกนแซนลาเซนฤดูกาลนี้กดไป 10 ลูก 2 แอสซิสต์ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าจะเป็นแบบอาสปาร์จะปั้นเด็กไงไม่แม่งกลายเป็นเด็กเนี่ยปั้นอาสปาร์ <laughs> ปีกที่เราเสริมเข้ามาอย่างเซซ่าเวต้าผมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะ 8 ประตู 7 แอสซิสต์ถึงฤดูกาลนี้ผมลาโกอาสปาจะเป็นนักเตะที่เรียกว่าโดดเด่นสุดในทีมแต่ว่าผมด้วยอายุเนี่ยบวกกับฤดูกาลหน้าเนี่ยต้องมาเล่นบอลยุโรปเพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกนะผมอยากจะหาศูนย์หน้าตัวใหม่มาแทนลาโกอาสปาอาจจะไม่ต้องปั้นดาวรุ่งอาจจะต้องเป็นหากองหน้าที่ดูมีแววอ่ะมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมอยากจะเปลี่ยนคือตำแหน่งกองกลางซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวจริงของเราผมใช้เป็นคาร์ลอสโดตอนะซึ่งถามว่าเก่งไหมผมว่าโอเคนะสำหรับตอนนี้ครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราไปเล่นบอลยุโรปเนี่ยอาจต้องการนักเตะที่กระดูกแข็งกว่านี้หน่อยนะโดตออาจจะเด็กไปนิดนึงเรามาเริ่มกันที่ดีลแรกแล้วก็ผมอย่างที่บอกไปเลยว่าตำแหน่งแรกที่เราอยากจะเสริมเนี่ยคือศูนย์หน้าที่เอามาแทนของลาโกอาสปานนะเพราะฉะนั้น คนที่เสริมมาเนี่ยต้องเป็นกองหน้าที่ดูมีชั้นเชิงหน่อยเอวานนิวสันก็ผมเป็นศูนย์หน้าจาก FC ปอร์โตชาวบราซิลนะซึ่งผมแบบเสียดายมากเลยแบบ 2-3 วันแบบหลังที่ผมแบบเล่นเซฟนี้แล้ว EA ปล่อยเรียกว่าปล่อยอัปเดตมาทำให้แบบคือหลายๆคนมันก็แบบได้ปรับ stat ได้แบบใส่หน้าจริงรวมไปถึงอีวานนิวสันที่ตอนนี้มีหน้าจริงแต่ว่าเซฟของผมเนี่ยมันยังไม่มีนะแต่ก็ช่างมันไปถือว่าเซฟหนึ่งแล้วกันแต่อีวานนิวสันผมจะเข้ามาด้วยค่าตัว 32,500,000 ยูโรนะเข้ามาเป็นศูนย์หน้ายืนคู่กับทางลาเซนเลยก็เรียกได้ว่าลดความเร็วจากอาสปาไปหน่อยแล้วเพิ่มมาด้วยความแข็งแกร่งทักษะการยิงนะครับผมน่าจะเอามาช่วยทีมได้ดีเลยอีวานนิสันและดีลที่2ครับผมน่าจะเป็นดีลสุดท้ายของตลาดนี้นะเอนโซโรโอดีดิสโอไอโอดิสหรือเปล่าชื่อมันอ่านยากไม่รู้ว่าผมอ่านถูกอ่านผิดนะเอนโซโลไอโอดิสนะครับผมก็เป็นกองกลางสัญชาติฝรั่งเศสที่ค้าแข้งอยู่ในลีกสเปนสักพักก็น่าอยู่กับลาสปาลมาสนะครับผมตั้งแต่ย้ายมาจากลีกฝรั่งเศสผมไม่ชัวร์ว่าเป็นทีมอะไรดิจอนหรือเปล่านะเข้ามาแล้วก็ยืนเป็นเรียกว่ายืนเป็นตัวหลักของทางด้านลาสปาลมาสเลยนะก็น่าจะมาเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับเอ้ย <laughs> ตัวหลักแล้ว ตัวหลักของเราแม่งจะรับกับหลักนะครับผมทางตัวหลักของเราในฤดูกาลนี้นะโลดิโอดิสอ่ะ18 ล้าน5แสนยูโรเข้ามาครับผมเอามาแทนตำแหน่งของทางด้านโดทอนเลย drop เป็นสำรองก่อนละกันสำหรับฤดูกาลนี้ผมที่เปลี่ยนหลักๆเลยเนี่ยมีตำแหน่ง2ตำแหน่งด้วยกันก็คือตำแหน่งหนึ่งเลยคือศูนย์หน้าตัวเป้าที่ผมดันอีวานนิวสันขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนทางด้านลาโกอาสปาร์ครับกับตำแหน่งหนึ่งก็คือกองกลางก็คือโรไอโอดีสครับผมแม่งอ่านชื่อยากเหลือเกินก็เป็นกองกลางตัวหลักแทนส่วนสืบเนื่องจากอาสปาร์เรา drop ไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นกัปตันทีมผมจะให้เป็นฟรานเบลทาละกันเพราะว่าเป็นนักเตะที่เข้ารังมากสุดบวกกับทรงหน้าดีส่วนทีมมาละนะทางด้านเบลทานก็สวมปลอกแขนไปแล้วกันแล้วก็ฤดูกาลนี้เนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่าเราได้ไปเล่นบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ไปเล่นบอลยูโรป้านะเพราะว่าแชมป์บอลถ้วยปีแล้วเนี่ยเป็นบาร์ซ่าซึ่งอยู่ในตำแหน่ง top 4ทำให้มันก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะทำให้แบบเราได้ไปเล่นบอลยูโรป้านะครับผมก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรก็ดีขึ้นแหละถือว่าดีได้ไปเล่นบอลถ้วยที่เก่งขึ้นนะฤดูกาลที่2ครับผมผ่านไปอย่างยากลำบากเลยเรียกว่าเป็นฤดูกาลที่เราอาจจะเข้าสู่ความเป็นจริงนะเพราะว่าฤดูกาลนี้ผมเราจบอันดับที่7เฉยเลยนะอาจจะด้วยเพราะว่าโปรแกรมที่มันถี่ขึ้นเนาะแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเพราะว่าแบบแต้มก็แบบไล่ๆกันอยู่แล้วคือมาดริดแม่งแชมป์แบบมึงไปเล่นคนเดียวไป100แต้มเนี่ยใครจะสู้ด้วยฮะบาร์ซ่ายัง90อ่ะมาดริดแม่งกดไป100แต้มตอนแรกเนี่ยผมจะหวังให้แบบแชมป์บอลถ้วยเป็นแบบทีม top 4 top 5แต่ว่าไม่ได้ผลครับ <laughs> เป็นกิโรนาซึ่งอยู่กลางตารางเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ไปบอลยุโรปฤดูกาลหน้านะครับเศร้าไปแล้วเราเกือบจะได้แชมป์แรกของเรานะ football ยูโรปาลีกเข้าถึงรอบชิงเจอกับสเปอร์แล้วเสมอด้วยในเกมเสมอกัน 1-1 แต่ว่าแพ้จุดโทษสเปอร์ครับผม 3-1 สเปอร์ได้แชมป์ยูโรปาไปเกือบละแบบเอื้อมแล้วแต่แม่งไม่ถึง <laughs> ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกที่ดีสำหรับอีวานนิสตันเลยครับผมกองหน้าตัวใหม่ของเรานะฤดูกาลนี้กดไป26ประตู11แอสซิสต์เข้ามาก็เปรี้ยงปร้างเลยเรียกได้ว่าเข้ามาเป็นตัวจริงแบบเต็มตัวครับผมซีซ่าเวต้านะฤดูกาลนี้18ประตู14แอสซิสต์ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับจอเกนสตาร์ลาสันก็ถือว่าทำได้ดีนะถึงจะยิงน้อยไปหน่อยแต่ว่าเรียกว่ามีส่วนร่วมกับเกมเยอะเหมือนกันเป็นตัวหลักนะ12ประตูสำหรับฤดูกาลหน้าผมตำแหน่งแรกที่ผมอยากจะเปลี่ยนเลยเนี่ยคือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพราะว่าตอนนี้ตัวหลักเราเป็นโจเซฟไอดูซึ่งถามว่าดีไหมผมว่าดีเลยแต่ว่าอายุเนี่ยกำลังจะเข้าเลข3แล้วเพราะฉะนั้นผมจำเป็นจะต้องหาตัวแทนมาได้แล้วนะครับผมเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งขวานะกับอีกตำแหน่งหนึ่งครับผมของปีกขวาเราคาเรสเปเรสซึ่งเหตุผลคล้ายๆกับทางด้านโจเซฟไอดูเลยก็คืออายุเริ่มเยอะแล้วแล้วบวกกับว่าไม่เห็นถึงการพัฒนาอะไรเลยคาเรสเปเรสถือถามว่าดีไหมมันก็โอเคแหละอาจจะเก็บไว้เป็นตัว rotation ได้แต่ว่าผมอยากได้ปีกที่มันสดใหม่กว่านี้นะครับคาร์ลสเปเรสอาจจะไม่เหมาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะเกิดขึ้นก็คือศูนย์หน้าตัวนี้ครับผมลาโกอาสปาร์ตตำนานของ Celta Vigo แน่นอนจบฤดูกาลนี้ก็จะ retire เรียบร้อยแขวนสตั๊ดครับผมด้วยวัย37ปีค่าพลัง77ถือว่าเยอะมากนะสำหรับนักเตะวัยขนาดนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับ2ฤดูกาลที่ผ่านมาการอาสปาร์ตนั่งเป็น ฝ่ายบริหารคอยเชียร์เพื่อนแล้วกันนะอาร์ตปัสก็ตามที่ผมบอกไปแล้วผมตำแหน่งที่ผมเสริมมาคือตำแหน่งปีกแล้วเป็น big deal นะดีลแรกของเราครับผมหลุยส์ เอนริเก้ปีกจากบราซิลนะของจริงนี่อยู่กับทางด้านของอะไรนะ เรอัลเบติสนะครับผมก็เรียกว่าเป็นปีกที่มีความสามารถนะแต่ว่าฤดูกาลนี้รู้สึกว่าจะโดนบ่นเยอะนะแบบรู้สึกว่า passion จะค่อยๆ drop หายลงไปหรือเปล่าไม่รู้บราซิลจะแบบหมดไฟไวหรือเปล่านะแต่ว่าพูดถึงเรื่องความสามารถเนี่ยเอนริเก้ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองเหมือนกันนะขอเสริมเข้ามาผมด้วยราคาที่สูงถึง 40 ล้านยูโรเรียกว่าเอาเรื่องเหมือนกันงบแทบหมดอ่ะเดี๋ยวต้องมีขาออกบ้างละเนื่องจากว่าดีลแรกของเราเนี่ยเป็น big deal แล้วก็งบทำให้งบเราเนี่ยแบบร่อยหรอไปเลยครับผมทำให้ดีลที่2เนี่ยจะมาเข้ามาในตำแหน่งของตัว rotation นะจอร์แดนเบเยอร์ผมเป็นกองหลังที่เบอร์ลี่เนี่ยเสริมเข้ามาจากบรูเซียเมอร์เชนกาดบักในเยอรมันเนี่ยผมก็เป็นชาวเยอรมันนั่นแหละเข้ามาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ทักษะดีนะมีความเร็วแล้วก็ควบคุมบอลได้ดีครับผมถึงจะความแข็งแกร่งอะไรอาจจะไม่เท่าทางด้านของไอดูแต่ว่าก็น่าจะทดแทนกันได้ในบางแมตช์ครับผมอายุน้อยด้วย25 ปีเอง18 ล้าน5แสนยูโรผมงบหมดแล้วนะอย่างที่บอกว่าผมตอนแรกเนี่ยผมกะจะเสริมแบบเป็นตัวจริงเอามาแทนไอดูเลยแต่ว่าด้วยงบประมาณเนาะก็เสริมได้เท่านี้แหละเอาเป็นตัว rotation ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่นะจอแดนเข้ามาฤดูกาลนี้ผมที่เราเปลี่ยนจริงๆเนี่ยมีแค่ตำแหน่งปีกขวาคนเดียวที่เราใช้เป็นทางด้านหลุยส์เอนริเก้เข้ามาแทนทางด้านของคาเลสเปเรสนะครับผมส่วนกองหลังเราซื้อมาก็เป็นสำรองแล้วกันเพราะว่าเรายังใช้เป็นวาเลนตินี่จับคู่กับไอดูอยู่เหมือนเดิมและฤดูกาลนี้เนี่ยค่าพลังทีมเราดูครับเริ่มจะแตะ80กันทุกคนแล้วเหลือแค่ผู้รักษาประตูซึ่งผมคิดว่าฤดูกาลนี้ก็น่าจะขึ้นถึง80แล้วเนาะอาจจะหวังเล็กๆได้ว่าอาจจะไปเล่นบอลยูโรป้าลีกหรือเปล่าบอลยูฟ่าหรือเปล่าครับผม top 4 top 4 top 5เนี่ยอาจจะมีลุ้นเล็กๆนะด้วยเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยคือเรื่องโปรแกรมที่มันไม่ได้เยอะเหมือนฤดูกาลที่แล้วแล้วนะฤดูกาลนี้ครับผม Celta Vigo เราเรียกได้ว่ายกระดับตัวเองนะขึ้นมาอยู่ในโซนหัวตารางครับผม top 4เป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงจะไม่ถึงขั้นลุ้นแชมป์อะไรแต่ว่าอย่างน้อยผม top 4การันตีตั๋วไปเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยแล้วคือมาดริดแม่งแชมป์แบบมึงโกงเกินไปไหมนะมาดริดเก่งจังวะอาจจะด้วยโปรแกรมที่แบบฤดูกาลนี้เนี่ยเราไม่ต้องเล่นบอลถ้วยเนาะไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปเพราะฉะนั้นก็โฟกัสแค่ในลีกทำให้แบบอาจจะได้เปรียบพวกทีมอื่นดาวซันโวทีมผมก็เป็นศูนย์หน้าชาวบราซิลอย่างอีวานนิวสันที่เราเสริมเข้ามานะคือแบบยิงเยอะตั้งแต่เสริมเข้ามานี่คือแบบยิงทุกฤดูกาลนะครับ26 ประตู2แอสซิสต์นะอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นเช่นกันครับผมเซซ่าเวต้าคนนี้นี่ยิงไป16จ่ายไป13นะอีกคนที่โดดเด่นขึ้นมาคือเอนโซโรโอดิสครับผมโอ้โหฤดูกาลนี้ยิงไป12จ่ายไป8นะเป็นกองกลางซึ่งไม่น่าจะยิงเยอะขนาดนี้เนี่ยยิงเท่ากับกองหน้าของเราอีกคนหนึ่งเลยจอร์เกนลาซันครับผมแต่ว่า จ่ายน้อยกว่านะจ่ายไป 5 สำหรับฤดูกาลหน้าผมคิดว่าทีมของเราเนี่ยดูท่าทางจะโอเคแล้วนะมีแค่ตำแหน่งเดียวที่ผมอาจจะต้องเสริมเพิ่มคือตำแหน่งผู้รักษาประตูของกามิลกราบาล่านะครับดีลแรกและดีลเดียวที่จะเกิดขึ้นในตลาดนี้ครับผมเข้าเรียกว่าเข้ามาเนี่ยเป็นนักเตะที่น่าจะเข้ามาเป็นแบบตัวอุดรอยรั่วของผู้รักษาประตูของเราได้เลยนะเพราะว่าคนนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วก็น่าจะแตกต่างจากโกที่เรามีอยู่พอสมควรเลยอูไนซิมอนครับผมเข้ามาจากอินเตอร์มิลานนะซึ่งของจริงเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูแบบตั้งแต่ชุดเยาวชนตั้งแต่แบบอะคาเดมี่เลยของแอตเลติกบิลบาวนะครับผมเล่นดีแบบขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้นี่เป็นมือหนึ่งสเปนไปละนะยึดตำแหน่งจากดาวิดเดเกอาเกป้องเกป้าอะไรได้นะ57 ล้านยูโรผมเรียกว่าแพงสุดตั้งแต่เคยซื้อมาเลยนะผู้รักษาประตูเมื่ออูไนซิมอนเข้ามาครับผมก็มาเป็นตัวหลักของทีมเลยแล้วก็ตำแหน่งอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะเปลี่ยนแค่โกคนเดียวครับผมคิดว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเราน่าจะมีลุ้นเลยนะดูจาก stat ของหลายๆคนนะครับแบบติดทีมชาติกันเยอะเหมือนกันนะแล้วเราก็มาถึงจนได้ครับผมรอบชิง football ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฤดูกาลนี้เราจะเข้าชิงกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันนะครับเราผ่านอินเตอร์มาได้นะสกอร์รวม 3-2 นะครับในลีกครับผมโอ้โหมาดริดอีกแล้วเหรอเซฟนี้นี่มาดริดแชมป์ทุกปีอะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเซฟอื่นนี่คือยังมีแบบแอตมาดริดบาร์ซ่านี่คือแบบจะมาแซวบ้างนะ เซฟนี้ 4-5 ฤดูกาลมาดริดแม่งเก็บเรียบเลยยังไงก็ตามผมฤดูกาลนี้ตัวรุกเราโดยเฉพาะศูนย์หน้าตัวเป้า2คนเนี่ยคือแบบทำผลงานได้ดีมากเลยเอวานนิวสันกดไป33ประตูจอเกนสแตนลาสันก็ผมกดไปอีก31ประตูนะแม่งคู่หน้ายิงกันคนละ30ลูกอ่ะไม่แปลกที่มันจะมารอบลึกขนาดนี้อีกคนหนึ่งที่เด่นขึ้นมาเลยครับคือเอนโซโลโอดิสครับผมคนนี้นี่ถ้าใครอยากได้กองกลางที่แบบครบเครื่องนะยิงได้ส่งได้สกัดได้ครับผมแนะนำเลยคนนี้เอนโซโลโอดิสนะของจากนะลาสปามาสนะเรียกว่า work เลยคนนี้ Celta Vigo เราผมก็จะมาในแผน 4-4-2 คลาสสิกเลยครับผมที่เราใช้กันมานะคู่เซนเตอร์ไม่เริ่มจากโกเซอูไนซิมอนผู้รักษาประตูค่าพลัง 86 นะที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อฤดูกาลนี้ซื้อมาเล่นยูฟ่าเลยคู่เซนเตอร์ผมเป็นนิโคลัสวาเลนตินีกับทางด้านของนาธานเบเยอร์นะสองคนนี้ที่เป็นกองหลังที่อายุน้อยทั้งคู่นะครับ 86 กับ 84 นะแบ็กซ้ายผมมานูซานเชสเป็นแบ็กที่แบบผมคิดว่าดีมากๆคนหนึ่งเลยนะเราใช้ตั้งแต่แมตช์แรกยันแมตช์สุดท้ายแทบไม่เจ็บเลยค่าพลัง 86 ทางขวาก็เช่นกันนะใช้มาตั้งแต่ฤดูกาลแรกครับผมออสการ์มิงเกลซ่าผมเลือกที่จะสวมปลอกแขนให้มิงเกลซ่าเพราะว่าเรื่องความสม่ำเสมอนี่แหละนะอาจจะไม่ได้นักเตะที่โดดเด่นอะไรมากแต่ว่าเรื่องความสม่ำเสมอนี่คือแบบดีมากคนหนึ่งนะไม่เจ็บเลยแล้วก็แบบฟิตตลอดกองกลางตัวรับของเราผมก็เป็นฟรานเบลทราน 87 ครับผมเป็นตัวจ่ายบอลที่ดีเลยคู่กลางก็เป็นทางด้านของโลโอดิสครับผม 87 นะปีกซ้ายผมฟรีเย่นที่เราเสริมเข้ามาซีซ่าฮุเอต้านะซื้อมาตั้งแต่ฤดูกาลแรกเลย 86 ทางขวาผมเป็นเอนริเก้นะปีกตัวจี๊ดจากบราซิลที่เราเสริมมาจากเดลเบนติสครับผม 87 แล้วก็ถือว่า จีจาร์ดอยู่คนนี้ คู่กองหน้าผม2พระเอกของเราคนแรกจอแกนแตนลาซันเกือบอ่านชื่อแม่งมั่วละนะครับผมลาซันค่าพลัง 88 คนนี้นี่แบบสายเร็วเลย ยืนคู่กับทางด้านของเอวันนิสันก็ผมค่าพลังมากสุดในทีมนะ 90 เป็นหน้าที่อาจจะไม่ได้มีความเร็วมากมาย แต่ว่าเรื่องการจบสกอร์ความแข็งแกร่งนี่คือแม่งสุดคนหนึ่งนะครับเอวันนิสัน 90 เลยนะ ตัวสำรองนี่ก็ถือว่าดีนะ อันนี้คือเป็นเด็กของทางด้าน Celta Vigo นะ ผมไม่ได้เสริมอะไรนอกจากผู้รักษาประตูเลยนะครับ ผมเป็นคนที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่แรกครับผมดูวิกาส เปเรส โดทอ ทาเปีย คาเรร่า แล้วก็โจเซฟไอดูผมแล้วก็โกสำรองนะกาบาร่านะครับ ทางฝั่งบาเยิร์นนะผมมาในแผน 4-2-3-1 โหชุดนี้น่ากลัวเหมือนกันนะเดียโก้คอสตาหมูสามประตู กองหลังเป็นอีนักซิโอยิงคู่กับเดลิสเหรอทางซ้ายเป็นลูก้าไอนองเดสนะทางขวาเป็นลิสเจมเมื่อกี้บอกซ้าย <laughs> เมื่อกี้บอกขวาใช่ไหมซ้ายไอนองเดสขวาเจมกลางรับเป็นปาโลวิชจับคู่กับกอราดไลเมอร์ผมตัวรุก3ตัวเป็นแฮสนะเด็กนินน้ำมันแล้วก็เรรอยซาเน่ทางขวาแล้วก็ตรงกลางเป็นมุสเซล่านะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นแฮร์รี่เคนมีสารเสร็จดิบาร่านะฟอร์ฟาน่าทิวมานวิลเลอร์นูเบลมูลเลอร์ทำไมนักเตะเกิดใหม่เยอะจังมาเยินครับถึงมานูให้ที่ว่างมาเวต้า ให้ต่อ เหลี่ยมไม่มีได้อยู่ เป็นโลดิสโอ้โห เท้าขวาถ้าซ้ายนะมีลุ้น ให้มาที่เอนริเก้พลิกได้เอาเลยครับผมช่วยความเร็ว โยกที่ แล้วเปิดมาเป็นโอ้โหสแตนลาเซน เบาไปหน่อย เวต้า พลิกแล้วเหลี่ยมดีกว่าหนีมาได้ เซซ่าเวต้าโยก โยกมีเพื่อนวิ่งหลอกให้แล้วเลือกปั่นเอง <laughs> ซีซ่า เวต้าผมเน้นไปหน่อยทางซ้ายมานูเห็นตัววิ่งอีกแล้ว ทางด้านฮูเอต้าลูกนี้เอายังไง โอ้โหแล้วนิ่มๆเลยซีซ่าเวต้า โอ้โหลูกนี้ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะยิงดีขนาดนี้นะเนี่ย นี่ผมทะลุมาทางฝั่งเดิมเลยแล้วก็เป็นเวต้าที่จี้มาแล้วเลือก ยิงเร็วเลยครับผมโอ้โห ไม่ทันจริงๆ คอสตาล้มไม่ทัน เวต้ามีความเร็วได้โดนอีกแล้ว โยก นิดนึง จิ้มต่อสวย ลูกนี้เพื่อ 2-0 อีวานนิวสัน คอสตาเซฟได้ ตรงกลางปับโลวิช ไอเคนโอ้โหเคนจ่ายสวยมากลูกนี้ฮาร์ด <laughs> เหลี่ยมดีกว่ามาได้ที่แฮร์ดแล้วมูสลาดีต่อมาที่แฮร์รี่เคนยิงตรงตัว ออกมาทางขวาหัวสวยจัดเอนริเก้ ได้ดวนจี้ได้ เอนริเก้ให้ต่อเป็นวานิสัน พลิกมาเลือกยิง <laughs> มันจิ้มจิ้ม เล่นสั้นมา จอแดนลองยิงโอ้โหเบาเหลือเกิน ออกมา แอนดองเดสครับผม แอนดองเดสเอาไม่อยู่จริงเปิดสกัดเอาโมไม่ดีโอ้โหเกือบ จอร์แดนเมย์โอ้โหเกือบไปเหมือนไม่มีอะไร แล้วเกมสวนของ Celta Vigo เอวานิวสันลูกนี้ ของหนีไม่ได้เข้ากลางเอาแล้วครับผมมีเพื่อนเติมไหมไม่มีเลยเพื่อนเติมช้ามาก บีบมุมแคบ ยิงดีนะตกมาไม่ผ่านแล้วเอริเก้ดักได้แล้วจะสวนเลยลูกนี้มาถึงลาสั้นรอเพื่อนเติมไม่เพื่อนเติมต้องไปเอง เรื่องลาหูยิงแบบปั๊มๆโอ้โหเข้าเฉยโอ้โหสองลูกที่ยิงวันนี้ผมลูกยากๆแม่งยิงไม่เข้า ลูกแบบไม่น่าจะเข้าเฉยเลยเนี่ยผมหลุดมาแล้วคือ ทำถูกนะหลังไปปล่อยแต่ว่า มุมมันก็ไม่มีนะแต่ยิง ไม่รู้ว่าโกพลาดหรือเปล่ายิงแบบปั๊มๆแบบโอซิลปัดไม่ได้ <laughs> ปัดไม่โดน คอสต้าเวลากำลังจะหมดนะไลเมอร์นั่นแล้วแม่งไม่ทันด้วยหมดเวลา <laughs> 2-0 แล้วเอาเป็นว่า Celta Vigo สามารถเอาชนะบาเยิร์นไปได้ผมได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครองเลยครับผม2ประตูจาก ปีกคนหนึ่งนะเวต้าในช่วงต้นเกมเลยแล้วก็มาปิดท้ายด้วยลาเซนนะครับผม82นะ2ลูกนี่คือไม่น่าโดนนะ <laughs> ไอ้ลูกยากๆนี่เซฟจังเลยคอต้า แต่ก็นั่นแหละ Celta Vigo นะมันเป็นทีมไม่ดีนะจริงๆถ้าเล่นจริงๆเนี่ยแทบไม่ต้องจะซื้อใครเพิ่มเลยนักเตะที่มีอยู่อย่างที่บอกไปว่าสำรองที่ผมใช้นี่ก็แบบไม่ได้ซื้อใครเลยนะครับผมดีอยู่แล้วนะ ก็จบแล้วสำหรับโปรเจกต์ Celta Vigo นะครับผมได้แชมป์สำเร็จนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องโดยมีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผมขอบคุณ พวก Super Thanks ด้วยนะขอบคุณทุกคนที่ donate มาครับผมเป็นกำลังใจให้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมหวังว่าจะ ได้ทำต่อเรื่อยๆนะ ภูมิใจชุดสวยนะ Celta Vigo ผมยังนึกถึงนี่เลยลาโกอัสมาร์ตอะนะไม่รู้ว่าจะได้จะแขวนตัดถึงเมื่อไหร่จะเล่นถึงเมื่อไหร่นะครับ นะแล้วก็ลากันไปด้วยจังหวะดีใจของออสการ์มิงเกลซ่ากัปตันทีมดีกว่า เบอร์3นะอย่างเท่ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ